อีกหนึ่งตัวคือตัวชาร์จเนี่ยครับ ปัญหาส่วนมากที่จะชาร์จไม่เข้า ถ้าเป็นตัวนี้ เสียบปุ๊บ ไฟจะมีสีเขียว
ครับ
แต่บางทีเสียบเป็นสีเขียว ไอ้ขั้วด้านหลังเป็นขั้วตัวนี้ครับ บางทีสายมันอาจจะหลุดแต่มันจะมีปลอกหุ้มไว้ ชาร์จยังไงก็ชาร์จไม่เข้าครับ ตัวนี้เนี่ยมันอาจจะหลุดในอย่างนี้ได้นะครับ
หลุดหลุดในอย่างนี้ให้มาดูตัวตัวนี้
ใช่ ใช่ ดูตัวนี้เบื้องต้นเลยครับ เพราะถ้าถ้าเสียบปุ๊บมันจะเปลี่ยนเป็นสีแดง ถ้าเสียบแล้วมันจะเป็นสีเขียว ให้มาดูสองตัวสองขานี้ได้เลยครับ
สองสายนี้ที่ที่อยู่ข้างในใช่ไหม
เนี่ยครับที่อยู่ไง
ที่อยู่ตรงนี้นะครับมันจะอยู่ตรงไม่รู้เห็นกันไหม
เกี่ยวกับ
นะครับมันจะอยู่ตรงนี้นะครับ คือสายปัญหาชาร์จไม่เข้าคือสายนี่มันหลุดนะครับ
ใช่ครับ มันจะหลอกตาเราไอตัวสายดำๆที่หุ้มเนี่ยครับ
ที่ ครับ
และการที่ตัวนี้หลวม เราก็แค่ขันตัวนี้เข้าไป
อ๋อแค่ขันน็อตไอ้นี่เข้าไปอยู่นะครับมันก็จะแน่นขึ้น
ใช่ครับ ใช่
อันนี้วิธีการแก้ชาร์จไฟไม่เข้าเบื้องต้น
ใช่ครับชาร์จไม่เข้าเบื้องต้นด้วย
นะครับ ชาร์จไม่เข้า ทั้งที่รถมันไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับแค่
รถไม่ใช่มีปัญหา
แค่แบบเวลาเราไปขับอย่างนี้ตกหลุมตกอะไรมันกระแทกแล้วมัน
ใช่ครับ มีการอาการกระแทกกับการนี่
ครับแล้วมันหลวมมันอะไรนะครับอันนี้ก็
สังเกตที่ร้านเราจะทำการห่อหุ้มกล่องให้ลูกค้า เพื่อการกระแทก ตัวข้างล่างเราก็จะลอง ลองโฟมลองอะไรไว้ให้ครับกันกระแทก
โอเค
ตัวด้านบนเราก็จะมีตัวปิดอีกชั้นหนึ่งเพื่อความแน่น
อันนี้คือวิธีการแก้คร่าวๆนะครับ
ใช่ครับ
วิธีการแบบล็อกไม่ให้กล่องมันเลื่อน
ใช่
นะครับ แก้ปัญหาอาการ
ล็อกกล่องด้วย ล็อกแบตเตอรี่ด้วย ตัวนี้เราก็
การสายชาร์จเคลื่อนเวลาเราขับ โอเคครับ
ตัวนี้จะเป็นอันเสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วเรียบร้อยที่เหลือก็แค่ปิดฝาแล้วก็ขันน็อตต่อ
ปิดฝาแล้วก็ขันน็อต
ครับผมแค่นี้นะครับวันนี้ก็ อาการ ไฟเข้าแต่เร่งไม่ขึ้นนะครับไฟเข้าแต่เร่งไม่ขึ้นก็
ใช่ แล้วก็ชาร์จไฟไม่เข้า
ครับผมแล้วก็การที่ชาร์จไฟไม่เข้านะครับวันนี้ก็โอเคครับผมก็ ขอบคุณครับวันนี้สำหรับอยากให้ทำคลิปปัญหา วิธีการแก้ปัญหาอะไรก็
แนะนำมาได้
ทักเข้าแนะนำมาได้นะครับเดี๋ยวเราจัดทำให้นะครับผม วันนี้ก็ขอบคุณครับ